วันนี้พามาชมโพขี้นกที่เคยลงคลิปไว้นะครับ ตอนนี้ก็ ใหญ่ขึ้นกิ่งหนึ่งใหญ่ขึ้นเล็กน้อย สองก็เริ่มโตแล้ว ตอนนี้ก็สูงมาก รอแรงสองกิ่งนี้ กิ่งหนึ่งกับลำต้น แล้วก็เลือกตาไปแล้วอยู่ตรงนี้ ตากิ่งสอง ก็รอกันอีก อันนี้มาพามาชม ความคืบหน้าโพขี้นก ที่ ผมก็ตั้งใจ แต่มือใหม่นะมือใหม่นะครับ คือบางทีเราก็ อาจทำไม่เก่ง แต่ก็อยากจะเลี้ยงเพราะความชอบส่วนตัว ผิดกันอะไรก็ขออภัยนะที่นี้นะครับ แค่อยากเลี้ยงอยากทำเพราะความชอบส่วนตัว ก็ตั้งใจแหละแต่ว่า ผมสำเร็จความสำเร็จแค่ไหนไม่มั่นใจ ก็พยายามทำเลี้ยงให้มันได้ขนาดกับลำต้น ไม่มาชาชมความคืบหน้า โพขี้นกตัวนี้นะครับ